สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และลูกค้าทุกท่านเลย วันนี้คุณอยู่กับแอดมินเจครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 965 ในราคา 12,000 บาทถ้วนครับ 12,000 บาทถ้วนคุณได้ ID ที่ฮีโร่ครบทุกตัว 106 ตัว สกิน 252 สกิน เรียกได้ว่าเพียบพร้อมมากๆ ID นี้ ส่งต่อถึงมือคุณเนี่ยได้ไปในราคานี้คือคุ้มมากๆ เพราะสกินแต่ละตัวที่มีใน ID นี้เนี่ย ถ้าคุณไปเติมเองไม่มีทางที่เงิน 12,000 บาทจะได้เท่านี้นะครับ เติมเองยังได้ไม่ถึงครึ่งนี้เลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยแล้วกันว่า ID ที่ 965 ตัวนี้มีอะไรบ้างและจะคุ้มกับ 12,000 บาทหรือเปล่าไปดูกันครับ เบื้องต้นรหัสนี้ฮีโร่ 106 ตัว สกิน 252 rank Conqueror เกือบ 20 ดาวเอาไปเลยนะครับ ปัจจุบันฮีโร่หลักๆมีเยอะมากๆ แต่เราจะมาดูความชำนาญกันก่อนนะครับ ของฮีโร่แต่ละตัวก็จะมีมูราตูเลนซูเปอร์แมนไฮเตะไวโอเลตโอเมนโจ๊กเกอร์สลิมแลสวูคองซิลลอเรียลเวลไฮซูกาฟลอเรนติโนยอน และอื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนในด้านของประวัติการเล่นข้ามไป เรามาดูที่ข้อมูลสถิติการเล่นหลักๆ ตามนี้เลยนะ ใครดูไม่ทัน stop ภาพเอาเลยนะครับ อ่ะโอเค เบื้องต้นประมาณนี้ ทีนี้ลองมาดูที่ฮีโร่ครับฮีโร่เนี่ยจริงๆ เราไม่ต้องพูดกันเยอะเลยนะครับ มีครบทุกตัวยันไบรท์ตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่แล้ว ID นี้ก็ทำการเติมซื้อเป็นที่เรียบร้อยครับ และพูดง่ายๆเลยก็คือฮีโร่ครบทั้งเกมนั่นแหละ 12,000จ่ายไปปุ๊บได้ฮีโร่ครบทุกตัวที่เกมนี้มีเลย ต่อกันที่สกินครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่สกินที่ขึ้นคำว่ามีแล้วนะฮะ ID นี้มีทั้งสิ้น 252 สกินจำนวนคือมหาศาลมากๆนะครับ ทั้ง 252 สกินจะมีสกินอะไรบ้าง มาดูกันครับ นับตั้งแต่สกินที่ขึ้นคำว่ามีแล้วนะครับ นั่นคือยีน่าเมอร์ยีน่าของร่าง Goddess of Luck นะครับ ที่เป็นร่าง Limited อันนี้นะฮะ อันนี้นับเป็นตัวแรกเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะมีด้วยนะครับ Limited ของยีน่ายากมาก แล้วก็มี Limited ของมูลา Cerulean Awakening ด้วยนะครับ อันนี้คุณก็จะได้ไปด้วยนะครับ ไม่มีฉากเปิดตัวนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเลือกแบบเอฟเฟกต์ต่ำนะครับ มันจะได้รีวิวโดยไม่กระตุกนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าฉากเปิดตัวมันหายไป อ่ะ สังเกตดูนะครับ สกิน Legend มี Ultimate มีเพียบเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ นี่นะครับ Legend ลิเลียนาเอมิลี่แอสทริดซูก้านะครับโอเมนเดอะแฟลตเอยแล้วก็ Legend อวกาศฟลอเรนติโน Legend ของลินดิสนะครับ แล้วก็สกินสงกรานต์ของทูเรนหรือจะเป็นสกินแอสทรัลวอลเกอร์ตัวอื่นอีกมากมาย สกิน Ultimate ของคิวเลนไดสโทเฟียนะครับ หรือคิวเลนตำรวจก็มีด้วยนะครับ Ultimate สกินไวโอเลตร่างชุดว่ายน้ำนะครับ Limited Legend ต่างๆ มาหลอดหุ่นยนต์ ฮะคือแบบถ้าไปเติมเองเนี่ยตัวละเป็นพันทั้งนั้นเลยนะครับพันกว่าปองเนี่ย1,200ปองเนี่ยนะครับไอริซากุระฟูบุกิก็มีด้วยนะครับ legend ต่างๆนะครับแบทแมนเตี๋ยวเซียนชุดว่ายน้ำนะครับเซเนียลอวกาศนะครับแล้วก็ skin อย่างลาสมวยไทยอันนี้ยังเติมซื้อไว้เลยนะฮะเรียกได้ว่ามวยไทยก็มีให้คุณด้วยนะครับและยังมี skin ตำนานอื่นๆอีกมากมาย KFC อย่างเทศกาลสมัยนู้นนะครับที่ต้องซื้อเป็นไก่แล้วมาเอาโค้ดมาแลกซึ่งไม่ชัวร์ว่าคุณจะได้ KFC ด้วยนะแต่นี่ ID นี้ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ skin โอมา KFC แล้วก็มี Limited Richter อวกาศนะครับ Limited ของ Rook Eternal Guardian แล้วก็มี skin Valentine skin Limited ของ Darcy Esteem ของ Violet นะครับ Supreme skin ต่างๆ Limited ต่างๆ skin ครบรอบ 1 ปีของเกม ROV นะครับ Snow Festival ของ Vira รวมถึง skin ระดับ Miracle Violet Wedding Day ร่างแต่งงานท่าวาร์ปโคตรสวย อันนี้ถ้าคุณไปเติมเองนะประมาณ 2,000 บาทนะครับ บางคนถ้าดวงไม่ดีก็ประมาณ 2,000 แต่ถ้าคนดวงดีก็อาจจะพันนิดๆ แต่มันเป็น skin ที่ได้ค่อนข้างยาก เพราะอยู่ในระดับ Miracle นะฮะ แล้วก็มี skin ตำนานอย่างยอน มังกร Celestial Markman อันนี้ก็ได้ไปด้วยครับ และยังมี skin ตำนานอื่นๆ อีกมากมาย รวมถึง skin ตูเรนกระบี่ Medical Space Spellblade Master นะครับ ซึ่ง skin นี้เนี่ยถ้าคุณไปเติมเองนะครับ บอกเลยว่าหมดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ ID นี้มีให้คุณแล้วไม่ต้องไปสุ่มเสียตังค์เติมสักบาทเดียวได้ไปเลย ในราคา 12,000นะครับ และยังมี skin ตำนาน Esteem นะครับ DY Grace Rebirth นะครับของ L'Oreal นะครับเรียกได้ว่าเป็น skin ที่หายากและ rare ที่สุดของ L'Oreal ถ้าคุณผู้ชมชอบสาย mage นี่มีให้คุณครับ และยังมี skin ตำนานอีกเยอะครับ เนี่ยนะฮะ Last มวยไทยมีก็ว่าสวยแล้วนะ ยังมี Cybercore Knock It Out ที่เป็นร่างที่ rare ที่สุดของ Last อีกนะครับ บอกเลยว่าจุใจนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเพียบครับ Miracle Lippo นะครับร่าง Mechanic Zero ร่างนี้ฉากเปิดตัวโคตรเท่เลยครับ เสียดายผมไม่ได้เอาตั้งค่าให้มันแบบโชว์ฉากเปิดตัวไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะได้ไปด้วยนะ ถ้าคุณชอบเล่น Lippo นี่สุดจัดเลยนะครับโอเมน Moonlight มีให้คุณนะครับไฮยาเตะ Moonlight มีให้คุณและเอนโซ Moonlight ถ้าเลื่อนลงไปเรื่อยๆก็จะเจอมีให้คุณด้วยนะครับเรียกได้ว่าตระกูล Moonlight เนี่ยนะครับจัดเต็มหมดเลยนะครับรวมถึง skin Esteem อย่าง Cybercore Lores skin ที่เรียกได้ว่าหายากที่สุดของมู่หลาดนะครับและอยู่เหนือสุดของเพดานเลยในด้านของความหายากอันนี้มีครับ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมพิจารณาจาก skin ทั้งหมดที่ผมเลื่อนให้ดู 252 skin อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นให้อีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่า Limited Skin Valor Pass Skin แล้วก็ skin จากเทศกาลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AIC เอย Valor Pass เอย Limited เอย Valentine เอย Halloween เอยเนี่ย มันล้วนมีใน ID นี้เพียบเลยครับ และที่สำคัญ Valor Pass เนี่ยเรียกได้ว่าหลายซีซั่นมากๆ Esteem เนี่ยก็มีทั้งของ Violet ร่าง Treasure Happy Golden Dragon ที่เป็นร่างทองคำด้วยนะครับดังนั้น รวมๆเนี่ยนะครับบอกเลยว่า ID นี้ถ้าคุณไปเติมเองนะครับไม่ต่ำจากแสนกว่าบาทอะนะครับคือมันเยอะมากๆของขนาดนี้นะครับหลักแสนแน่นอนฮีโร่ดันให้ครบทุกตัวก็ไม่ใช่ง่ายๆ สมัยเล่นแรกๆนี่ก็คือบางตัวยังต้องเติมซื้อในราคาสูงๆอยู่เลยนะครับและ ID นี้เล่นมาจนของขนาดนี้นะครับผมขายในราคาแค่ 12,000 เรียกได้ว่าคุ้มกว่าคุณไปเติมเองเนี่ย10 กว่าเท่านะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ID นี้นะครับเนี่ย skin ตามนี้คุณได้ไปหมดเลยนะ และที่สำคัญนะครับ ID นี้ก็ยังมีลูกแก้ว rare คริสตัลเหลืออีก 1 เม็ดคุณสามารถนำไปแลก skin ในอนาคตได้เลยอีก 1 ตัวนะครับโอเค ในด้านของ Hero Skin จบกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของ rune กันบ้าง rune ใน ID นี้นะฮะก็บอกเลยว่าจำนวนมหาศาลมากๆนะครับ มีทั้งสิ้นโคตรของโคตรเยอะนะครับเรามาดูที่ rune เลเวล3นะครับเนี่ย จะสังเกตได้ว่า rune จะมี 10 ชิ้นแทบจะ ทั้งหมดที่เป็น rune หลักๆ ที่คนส่วนใหญ่นิยมเล่นไม่ว่าจะเป็น rune สายเวทเจาะเกราะร้อยนะครับสาย critical ทั้งในส่วนของ rune ที่เป็น Awake ที่เน้นความเร็วในการโจมตี Rampage ที่เน้นอัตราคริและความเสียหาย และ rune Rage ที่เน้นอัตราคริเพียวๆ มีหมดเลย สาย mage ก็มีทั้ง rune Sage ที่เน้นพลังเวท และ Desolate ที่เน้นเจาะเกราะเวทนะครับสังเกตได้ว่า rune หลักๆ ที่คนส่วนใหญ่นิยมเล่น ID นี้มีทั้งหมด Protect ที่เป็นของสาย tank สาย support rune Thorn ที่เน้นกับสาย Carry Assassin นู่นนี่นั่น rune Fear ที่เน้นกับสาย mage Blood Magic ของสาย mage Assassinate กับ Spirit กับสาย Carry Assassin นะครับ Prowess ของสาย tank Dragon Claw Carry Assassin Stain ของสาย mage แล้วก็ rune อื่นๆอีกมากมายจิปาถะพวกลด cooldown พวกลดพลังเวทนู่นนี่นั่น ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นของคุณหมดเลย rune ทั้งสิ้นมีประมาณ 190 กว่าชิ้น นั่นแปลว่าตันทุกสาย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเล่น Carry Assassin Fighter Support Tank มี rune รองรับให้คุณทุกตัวนะครับ และชิ้นส่วน rune ยังเหลือตั้ง 40,000 กว่านะครับ ดังนั้นมันสามารถเปิดเพิ่มได้อีกเลยอ่ะ10 ชิ้นนะครับ ด้วยจำนวนที่มันเหลือค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็สามารถไปซื้อเพิ่มเติมได้ในกรณีที่คุณต้องการ rune เพิ่มนะครับอ่ะประมาณนี้ในด้านของ rune ส่วนคลังของนะครับรหัสนี้ก็จะมีเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ 6 ใบใช้ในการเปลี่ยน 10 ใบ ซื้อเพิ่มอีก 4 เปลี่ยนชื่อได้ทันทีนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะบัตรเช่าฮีโร่นู่นนี่นั่น rune บางส่วนที่แสดงผลในคลังของและไอเทมจิปาถะต่างๆอีกมากมาย ลูกแก้วคริสตัลอีก 1 เม็ดและก็ทั้งหมดประมาณนี้ครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับหลักๆของในคลังค่อนข้างเยอะเอฟเฟกที่เหลือก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์ค่านู่นนี่นั่นแล้วล่ะฮะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ID ที่ 965 rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Conqueror 19 ดาวนะครับ ทั้งหมดนี้ 12,000 บาทเอากลับบ้านไปเล่นได้เลยทำเป็นตัวหลักของคุณย้ายข้อมูลสำมะโนครัวไปเป็นของคุณได้ทันทีในราคา 12,000 บาทนะครับ สามารถ inbox มาสั่งซื้อ ID ที่ 965 ตัวนี้ได้ที่แฟนเพจ J เติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้นะครับ คุณคลิกเบาๆที่ใต้คลิป inbox มาสั่งซื้อ ID ที่ 965 ตัวนี้กับเราได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ